ก็สวัสดีให้ผม joker515 นะครับอยู่เกมมอนนะครับผม กับฮีโร่ Pearl นะครับ วันนี้ดูเป็น support บ้างนะครับ ตัวนี้ก็ ไอคลิปที่เป็น ด็อกเตอร์มั้งนั่นแหละแต่ไม่ได้คนนั้นเล่นนะ Pearl โดดเด่นนะครับมารู้ว่าเกมนี้จะโดดเด่นหรือเปล่าเอาขวดมาเลย เพราะว่ายืนเป็น mid lane นั่นเองนะครับ มา skill หนึ่งไปก่อนครับ เรียบร้อยฮะระเบิดมาได้ kill แล้วไปไหนมูนเก็บ2เรียบร้อยโหสกอร์ไหลไหลไหล ฝั่งเรานะครับก็จะมีแบสมิธนะ มี Pearl พีเดนะครับ วาเดนแล้วก็ พาราไซแค่เดียวกันเลย3ตัวนะครับ ไม่รู้ว่า Pearl มาด้วยกันหรือเปล่าเนาะ พีเดโดนให้นะครับ ยิงน้ำไป เฮ้ยทีเดียวป๊าบอุ้ยแม่ถ้ายิงเอ้าโดน โอ้ skill หนึ่งกระจายโดนเดโวแล้วได้มูนอีกตัวหนึ่งครับ เก็บไป4นะจังหวะนี้ หาย4เลยทีเดียว นะครับฝ่ายตรงข้ามก็จะมีมูนนะครับแอนจิเนียแพนด้า เดโวแล้วก็เบลเซเกร ก็อัพ1นำตามด้วย2นะครับ3ยังไม่อัพ แล้วก็ ulti skill ของ Pearl นะครับ ก็คือ skill 1เนี่ยยิงฟองน้ำออกไปไม่ใช่ยิงฟองน้ำลูกโป่งเป็นลูกโป่งออกไปนะครับ ใส่เพื่อนเราได้ ใส่ตัวเราได้ ใส่ศัตรูได้ ใส่ศัตรูก็จะลบ buff ออกแล้วก็กระจายแบบมี damage แบบเมื่อกี้เนี่ย ใส่เพื่อนเราก็ลบ buff ไม่ดีออก ใส่ศัตรูลบ buff ดีออกประมาณนี้ skill 2นะเป็นยิงฟองน้ำออกไป แล้วก็ผลักไปด้านหน้านะฮะ skill 3เนี่ยกดได้2แบบนะครับ มันมี5 skill มันมี5 skill ถ้าเป็นใน Dota นะมันจะเป็น5 skill เลย แต่เนี้ย มันกดได้5อันเหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ใน skill 3นะครับ skill 3ก็คือฟื้นฟูเลือด อีกอันหนึ่งก็คือกระโดดนะครับ กระโดด เหมือนกระโดดไปกลาง ulti ประมาณนี้ ulti ก็คือกลางโดมนะครับกลางฟองน้ำออกมาเราตัวก็ถูกกระเด้งออกไปนอกโดมนะครับ แล้วก็ถ้าใครตีจากนอกโดมเนี่ย damage จะน้อย ต้องเข้ามาตีข้างใน ก็คือ skill sup แหละ แต่สายยังไม่เล่น
Can't stay long.
เป็นตัว5 skill คือ skill 3มันกดได้2แบบใช่ไหม แล้ว cooldown ไม่เกี่ยวกันเลยนะ สมมุติว่าบางตัวเนี่ย มันกดได้2อย่างก็จริง แต่ว่าถ้ากดอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็จะติด cooldown แต่เนี้ยแม่งคนละเรื่องเลย เหมือนแบบฮีโร่มี5 skill มา พี่เดโดใส่เดโวครับ ไปนะกำลังมา ไป เฮ้ยทีเดียวยิงน้ำไปเลยป้าบเรียบร้อย ได้อยู่ ไม่ได้ลานะครับ เรียกว่า damage มันขาดที่เราพอดี นะต้นเกมว่าได้ไป4ตัวก็ ไอ้เหี้ย damage มันขาดที่เราวะนะทำไงได้
I can't stay long.
แล้วแพนด้าแก้ทางพีเดหรองัดมาตันโอ้ยพีเดกดตัวหินทันแต่โดนตันนะครับพาราไซมาพีเดโดนใส่มูนะครับเดวูมาครับแล้วผลักไปก่อนนะครับทีเดียวได้อยู่อ้าวได้คิวอีกแล้วจังหวะมันได้ครับ ulti ช่วยพีเดหน่อย ulti หน่อย ulti หน่อย ได้อยู่เก็บเดวูไปได้นะฮะแต่ว่าพีเดก็ตายนะครับผม ไม่กลางอาณาเขตช่วยมาหน่อยอะ สมมติว่าเดโวอยู่มุมพอดีอะเวลากลางอาณาเขตกลางโดมอะศัตรูจะเด้งออกไว้นอกโดมอะอันนี้ไม่เด้งตกน้ำเลยหรือตกไม่ได้ตกได้เปล่า น่าจะตกได้นะ มารอลุ้น
I'll put it on the list.
ล่างนะวินวอล์ก
Your costume is horrible!
อ่ะกลางข้างล่างก็นะอย่าไล่กันไปนะครับ เบอร์เซเกอร์กับวาเดน ไปด้านบนนะครับผม
Here I go again.
มา ต่อ 7-0 นะฮะไม่ตายแล้วก็ยังไม่มี assist พีเดโดใส่เลยครับคือมา แล้วนี่ครับผลักกระเด็นไปรวมกันนะครับแล้ว ulti ช่วยนะครับผม ulti กลางโดมไป แล้วยังไงแพนด้ามาตีโอเคได้อยู่เก็บ2แล้วอีกทีเดียวโอเคครับผมโอ้โห2ตัวอ๋อเพิ่ง2ตัวนี้เหรอโอ้โหได้มาอีก2คิวนะครับ
Mind, I mean business.
แม่จังว่าเขาได้จริงๆช่างเหมาะเจาะ
With all these parties, I'm going to need my own candy factory.
มากลางต่อครับ ไปนะเดโว วาเดนปล่อยมาไปก่อนเลยเดโวดึงโดนตายนะ ฮะนี่ไม่ดึง ไปแพนด้ามาเอาแล้วพีเดไล่แพนด้าอยู่แพนด้ากลับมางัดเลยครับ และเดโวกับมูนมาเอาพีเดโดนตันนี่ครับ skill 2ช่วยไปก่อนครับแพนด้าแม่งโดดหลบได้เฉย วาเดนมาปล่อยหมาครับเอ้ย ทันไหม
Leave this
หมามีหมาชุดป่ะ พีเดออมลังนะครับพีเด ฮันเน่ จะเอ๋เอาเจอครับแล้วโดดใส่เลยครับพี่เด โดดใส่เดวูครับเพอบอกเอ๊ะ damage ขาดอีกแล้วสินะ <laughs> โอเคตีช่วยอยู่ครับมา บามเรียบร้อยอ่ะ skill 1ไปได้ kill นะครับ skill 1 damage มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
I'll put it on the list.
แล้วไม่เยอะนะ ความเสียหาย40เวทเหรอ อ๋อแล้วหลังจากนั้น จะระเบิดนะครับระเบิดอีก210หน่วยอ๋อ
Horrible.
เยอะอยู่นะ40บวก210เหรอ โอ้โหแล้วออกมาเป็นโคเด็กนะครับตอนนี้ นี่ CM มะเนี่ยไม่ใช่ normal นะครับ จะต้องรีบจบละเท่าโคเด็กมา ยื้อนานนี่แบบฉีดใครไม่ตายแล้ว ฝ่ายตรงข้ามก็หนาๆอยู่นะเบอร์เซอร์เกอร์พีเดแพนด้านะ ครับ
So much to do.
แข็ง3ตัว
Ooh, I'm really mad now.
อันนี้ก็ เป็นคีปที่หายตัวได้ เอาเลย เล่นมัน มาพาซ้ายว่าไงพาซ้าย
I'll put it on the list. Your costume is horrible.
มันจะรอเดโวมาเติมนะครับ มาพาซ้ายอันตีไปแล้ว โคเด็กฉีดนี่ เอาไปลำแสงมีแต่ภาพเอ้ยเดโวดึงไม่โดน พาซ้ายยังเหมือนจะออกโคเด็กเหมือนกันนะครับ
This party
โคเด็กทีมไป เกมไวเกมไว
Oh, that's a good idea.
น่ามาแล้วครับนี่ฮะ skill กดได้ E กับ D
You'll find I mean
ซึ่ง2 skill นี้คนละเรื่องเดียวกัน <laughs> skill E ก็คือฟื้นฟูเลือดนะ ครับ skill D คือโดด
So much to do.
เลือกพื้นที่นะครับ โดดไปได้นะ
That's enough!
โดนกันแล้ว ช่วย ผลักออกไป เรียบร้อยโคเด็กฉีดอีกทีหนึ่ง โอ้พาซ้ายโคเด็กเหมือนกันนะครับ 12-0 แล้วฮะโหอีก3ตัวอิม
ศัตรูหาย
จะตายก่อนหรือเปล่าครับลูนวินวอล์ก ไหนเห็นไหมเนี่ยมันใช้ skill กระโดดนะครับ แต่ว่า skill E
Can't stay long.
ไม่ติด cooldown มา วอล์กมาล่างนะครับ
That's a good idea.
ใครว่ามาครับเอนจิเนียร์ น่าจะรอผลักกลับไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เอา
Really mad.
เอาเก้าเอาเก้า เอาเก้าผลักกลับมา โคเด็กชี ด
So much to do.
skill 2 damage เท่าไหร่เนี่ย อู้26ก็คือต้นเกมแรงอยู่นะ skill 1นะประมาณสัก25โดนทีแรกรอระเบิด skill 2อีก26นะครับ ผสมโคเด็กก็ได้เจ็บอยู่
Oh, that's a good idea. Here I go again.
มาแพนด้าว่าไงแพนด้า
I'll put it on the list.
ครับเบอร์เซอร์เกอร์จับกระชากวาเดนปล่อยหมา เพิ่มมา เอาไอจีเนียกลางอาณาเขตไปก่อนนะครับโอ้เข้ามาไม่ได้ครับพี่เดโดดแล้วโอ้โหเจอเดโวกัสครับ ulti ยังมีกลางนี่แพนด้าโดดมากลาง ulti ก่อนนะครับโอ้แล้วแพนด้าทุบ ไม่รอดครับผมโอ้โหพี่เดเก็บ2แม่อีก2ตัวจะอิ่มแล้วนะครับพี่เดว่าไงแพนด้างั้นมาอีกทีนึง แล้วพาราไซมาโอ้โหพี่เดก็ตายเหมือนกันนะพาราไซเก็บไปอีก2อดอิ่ม
Things to you.
มาเกิดมันแล้วตอนนี้มีโคเด็กเวล3นะครับ แพนด้าโดดมา ผลักไปก่อนนะผลักไปโดนกระเด็น2แล้วฉีดแพนด้าทุบบัสมิธ มีไหมเอาไม่เป็นไรเดี๋ยว ulti กระเด้งก็ได้นี่ ulti เด้งเอาไว้ก่อนนะครับเรียบร้อยฮะ skill 1ระเบิดไปได้ kill มันน่าจะ combo แบบ skill 1ไว้ก่อนแหละแล้วก็ skill 2ผลักออกไปให้ไปโดนเพื่อนมันนะครับมันจะได้โดน damage กระจายของ skill 1นะ ลาวาไปบนแล้วมูล รูนเฮด โดนมาก่อนโดนก่อน โอ้ยวัสเกอร์มา
Here I go again.
เดโวมีบิงอะ แล้วครับแล้วพุ่งใส่เบอร์เซอร์เกอร์ก่อนครับเดโวกัดนี่ครับเพอโคเทคฉีดไปเลยแล้วผลักเดโวออกมาเรียบร้อยครับผม แบ่งไปคนละตัวกับพีเด
Stay long.
มาหน้าเวล4น่าจะได้ละ รีบจบ
That's enough! Good idea.
ผลักมา ไปไหน มูล
Can't stay long.
นั่นแน่ เป็นโคเด็กเวล5
Leave this party right now!
อันนี้ก็ผ่านมา15 ทีฮะโอ้โห17 คิวไปแล้วเพอ เรียกว่าจังหวะมันได้ไง <laughs> เดโวว่าไปโดดไปฆ่ามันเลย ฉีดนี่ combo โคเด็ก <laughs> ครับได้เวล5แล้วพาไซเอ้ยพาไซก็เวล5แล้วเหรอวะ นะก็ขำกันนะโอ้เวล5ทั้งคู่ ลูนวินวอล์ก
I'll put it on the list.
ตรงกลางก็แตกก็ เรียบร้อยปั๊บ เราโคเดก่อนครับ ผักช่วยครับเรียบร้อยครับผมเก็บ Engineer ไปได้ มันอาจจะหมดนะ ทานตีก็ไม่พอโคเด็กไม่เป็นไรกดรูนวินวอลก่อน
Oh,
ข้างล่างอุ้ยทีเดียวพีเดพีเดโอ้โหเดโวมากัดช่วยฮะโอ้โหแล้วโดนสวนตายแทนนะผม แม่ มาแพนด้ามาแก้พีเดอ่ะ
Your costume is horrible! I'll put it on the list.
ไปนะกลับบ้านเราเบอร์เซอร์เกอร์ มาตอนนี้สกอร์รวมก็22ครับต่อ36เอาแล้วเบอร์เซอร์เกอร์ไปบนทำไมอ่ะ โอ้นึกว่ากลับบ้านนะครับเจอพาไซล่อได้อย่างเงี้ย หรือพาไซแอบอยู่ในคลิปวินวอล์กวะ นะครับไม่ได้ฉายจอไปดู มากลับบ้านก่อน
I'll put it on the list.
แบบมีเอาอะไรทาฟ้า เพอใช้คาถาฟ้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้หรอไม่ได้เขียนไว้นะครับ
Are you planning an event?
น่าจะไม่
Do tell.
บางตัวไม่ได้เขียนก็ใช้ได้เนาะ เอาเป็นพีเค
Oh, I'm really mad now. Oh, that's a good idea.
อ่ะพีเดก็ โซโล่คองไป ช่วยแล้วเพื่อน
I can't stay long.
โอ้ยเพชรแดงนี่ออกกันทุกเกมเลยนะปกติแล้วเนี่ย เขาก็เล่นกันแค่ power supply ตัวเนี้ยไอเพชรออกเพชรแดงกัน
You.
4-5 คน5คลิปติดละ ซึ่งปกติเราก็อ่านคลิปมาโดยตลอดก็ไม่ค่อยมีคนออกเท่าไหร่นะ
Oh, that's a good idea.
เราก็ไม่ได้ปรับอะไรมาใหม่ไม่ใช่หรอแค่เนี้ยหรือปรับมาแล้ว อาจจะปรับมาหรือเปล่า
So much to do.
ก็แพทเดิมนี่นะ มันนับมาจี๊ดเดียวไม่ใช่หรอวะไอ้รอบเนี้ย
I can't stay long.
ไปบุก เฮ้ยมีคองก็ขึ้นดิฟาร์มไหม เอาแล้วครับพาราไซนะครับ จะไปเก็บเบอร์เซอร์เกอร์เอ้ยมาดูตรงนี้ดีกว่าเดโวว่าไงฮะ ฉีดไหมโอ้โหไม่ฉีดครับให้พีเด แม่ปกตินี่ไม่เหลือ <laughs> แต่ให้มันหน่อย ได้ไหมพาราไซแบสมิธมาช่วยครับตานไปครับผม อันติฉีดโอ้โห มายังไว ได้เป็นทีมาเนาะก็แบบว่าซ้อนกันโบบะโบบะ ไอ้แคนเคดัมโมนี่คุ้นมากเลยใช่แคนที่ลงแข่งปะวะ จำไม่ได้วันลืม หรือไม่ใช่วะ ไม่ใช่หรือเปล่า เอ๊ะแม่งคุณ มาบิงมาเลยครับแล้วผลักกระเด็นออกไปก่อน เฮ้ย มีพายุอุ้ยโอ้เดินผ่านอันตีเอนจิเนียร์นะครับ มีเจ็บนิดหน่อยฟาร์มขวดมา อันตีเรายังไม่ได้กลางนะฮะ เลยปล่อยมาพีเดมีคอง โอ้ยแล้วแพนด้ามาลวงครับอันตีอันตีกระเด้งไปก่อนนะฮะแล้วยังไงโอ้โหภาคแต่ว่ามันโดดหลบได้นะครับแล้วทุบต่อเลยฮะแล้วเรียบร้อยครับแพนด้าโอ้โหแพนด้าเก็บ2เอาซ้ายมาหลังแคนให้ครับอันตีโคเด้ง ไปคอนจีจี มึงตัวแก้พีเด <laughs> มึงมาแก้กูทำไม <laughs> ไม่เอาพีเดซะแล้ว นี่พีเดบอกโดดใส่หมด มาดีมาดีมาดีครับเบอร์เซอร์เกอร์กระชากฮะ แล้วแบบสมิธตานอยู่ด้านล่างนะครับอุ้ยโดนพีเดโอ้โหเดโวมาด้วยเดี๋ยวดิ มากูทำไมเนี่ยไอหมี นะเบอร์เซอร์เกอร์วิ่งตามอยู่นะฮะจังหวะนี้ มา อ้าว <laughs> จบอย่างนี้เลยนะโอ้อยู่ดีๆก็คอนนะครับคอนเฉยเลยนะจบไปที่19ตัวนะครับ
I'll put it on the list.
ไม่รู้คอนเพราะอะไรทะเลาะกันเองหรือเปล่าไม่รู้นะ เกมยังไม่ไปถึงไหนเลยยังไม่ได้แบบได้บาแลกเลย ก็ยอมซะแล้วนะครับไปแล้วบ๊ายบาย